เอาสวัสดี ลุ้นรางวัลเลขท้ายสองตัวครับผมประจำวัน
มาแล้วบ่มาเอง
ที่1 เมษายนได้พี่น้องเด้อ
อืม
เอาพี่น้อง เลขล่างสองตัวครับผมเนาะ
กำลังจะมาเหรอ
กำลังจะหมุนครับผมเนาะ
กำลังจะหมุนแล้วหมุนอยู่
รอ ลุ้นไปพร้อมๆกันพี่น้องเนาะกับทีมงานได้อพี่น้องเด้อ
อืม
ยินดีล่วงหน้าหาผู้ใดมีโชคครับ
ค่ะอีกสักครู่
อีกสักครู่
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่1
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เมษายนพุทธศักราช2568เลขที่ออก
เอาพี่น้อง เห็นไหนเห็นไหน
3 6
36 อีกแล้ว
36 สีผ้าขาวกระบี่คู่
2ตัว
ว้าย
เพิ่นให้คักเนาะ
เมษายนพุทธศักราช 2568
36อีกแล้วออกตัวเก่า
36 อีกแล้วพี่น้อง 36เต็มเต็ม
ที่ขาว เสียงขุนกระไร
สีผ้าขาวกระบี่คู่ครับเอา
พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
มาลุ้น รัฐบาลไทยรางวัลที่ 1ด้วยกันครับผมเนาะ ล่าง36พี่น้องแตกกันหลายสำนักเลยพี่น้องเด้อ
6 6 9 6 8 7 6
โอ้ 687
9 6 8 7ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่ 1
ทะเบียน หมายเลขกุญแจ
987 เนาะ
1 เมษายนพุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
6879หมายเลขกุญแจ 987พี่น้อง
69687 โดยที่รางวัลที่ 1มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2 รางวัล
โอ้ 687 หมายเลขกุญแจ
เลขที่ถูกรางวัลคือ
ได้เลย
987ครับ
669 686 669 686และ
โอ้ เอาผู้ใดเข่าแน่พี่น้องเนาะ โอ้สุดยอดครับผม
669 688 66
เอาพี่น้องหมานกันบ่พี่น้อง3ตัวแตกครับผม ปู่ธุดงค์เมืองลาว
แตกตรงเลยเหรอ
ก่อนจะไป ให้โยมพ่อไว้พี่น้องมื้อนั้น เนาะ เพิ่นให้678ครับ
อืม
เลขออก687 พี่น้อง3ตัวแตก
87
เนาะพระธุดงค์เมืองลาวให้แม่น้อยไว้พี่น้อง เต็มเต็มเลยให้ตัวเดียว
ให้ตัวเดียว
เนาะให้ไว้ตัวนี้พี่น้องมา โถ ขามเล่าแล้วอย่างนี้พี่น้อง3ตัวแตกครับ
ไปแล้วมื้อนั้นทีมงานเดินทางไปนี่เพิ่นกันกำลังเดินทางบ่มาเอง
แล้ว เพิ่นกำลังไปครับ
กำลังไป แต่ก็บอกว่าฝากโยมพ่อไว้เนาะ
แล้วก็
มีใครเข้ามั่ง
สีผ้าขาวครับผม
สีผ้าขาวกระบี่คู่
เป็นได้แค่ นี่63 36 62 26 66คนว่า
ค่ะ
เป็นไปได้แค่นี้เนาะเข้าเต็มเต็ม
ที่ว่าขาดพวดทันบ่มาเอง
ขาดพวดพี่น้องเลข งวดนี้เป็นงวดที่4เพิ่นว่าเข้าอีหลีพี่น้อง
อีหลี
นี่ผู้นี้เข้าครับผม ที่สำคัญพี่น้อง ได้ตามน้ำบอได้ตามน้ำบอ เนาะเลขมหาเฮง
78นะ
ว้ายเลขกุญแจไหมก็ยังว่ามันเขาก็ยังว่า987ครับหมายเลขกุญแจ เนาะ เลขออกกลับหัว687พี่น้อง ได้ตามน้ำข่อยบ่พี่น้อง เนาะ โอ้ย สุดยอดครับผม เลขรถคันนี้ให้โชคมา ทั้งเลขคัสซี ทั้งเลขเครื่องเนาะ แล้วก็ทั้งเลขกุญแจ เหลือหยังอีกพี่น้องบ้านนี้เนาะ นี่มหาเฮง
แผ่นป้ายไง
ให้มาตั้งแต่ต่องวดพี่น้องเห็นบ่นี่
อืม
987 ครับ เลขออก 687 ครับ
ค่ะ
อันนี้ป้ายแดง คันนี้อันมองนี่ป้ายแดง อันนี้ป้ายขาวเนาะ อันนี้เลขกุญแจแอดมินเขียนไว้ตั้งแต่ต่องวดพุ้นพี่น้อง
ค่ะ
แต่ครับผมเนาะ ปูเม็ดเดียว จะมีพี่น้อง
อืม
ปูเม็ดเดียว
เป็นปริศนาเนาะเป็น
เป็นเลข 316 ครับเนาะ เลขตัวนั้น 316 ของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ปูเม็ดเดียวก็เข้า 6336 เด้อพี่น้องเด้อ 7887 กะเซียนฟ้าปิ้นกะสุดต่องวดพี่น้องเนาะ เลขระวังเพิ่นว่า เห็นบ่ 7887 ก็ตัดตั้งกี่ได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ที่สำคัญแม่น้อย โอ้ย ไปอาลาดพี่น้อง ไปอาลาดแล้ว
อืม
เนาะ ไปอาลาดแล้ว ให้ไว้สามตัวนี้เพิ่นว่า
ค่ะ
ผู้มาฮ้องบอก เขามาฮ้องบอกจังสี่เพิ่นว่า จักสิว่าจังใดเนาะ 678 เนาะ ผู้ใดตามผู้ใดเบิ่งเนาะพี่น้องเด้อ
เข้าเต็มๆเลย 78
เข้าเต็มๆครับ
เข้าเต็มๆ 78
แล้วก็ปู่ห้วยจาง ปู่ห้วยจางวันที่ 11 เพิ่นจะมีการบวงสรวง
โอ้
เพิ่นก็เลยให้ไว้จังสี่พี่น้อง 7878 เพิ่นว่า
อืม
เนาะ เลขตุ๊กแกร้อง
ออก ออก 87
เพิ่นว่ามีได้แค่นี้ครับเนาะ กดติดตามไว้ครับผมเนาะ ชีผ้าขาวกระบี่คู่ เข้าเต็มๆ งวดที่ 4 งวดที่อิหยังไปแล้ว เมื่อนั้นไปนั่งเอากันสดๆเลยเนาะ เดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังใครมีใครบ้างเนาะ
โอ้ยเลขกุญแจออกอีหลีเนาะ
เลขกุญแจพี่น้อง เลขรถคันนี้ มางวดแรกให้ 77 เนาะ หมายเลขกุญแจ โอ้ หมายเลขเครื่อง
หมายเลขเครื่อง 77
ออก 377 งวดนั้นสามตัวแตก
อ่า
บาดนี้งวดสองมา หมายเลขคัสซี
อืม
เนาะ
49
9449 นั่นแหละเนาะ เข้างวดว่าหันบ่มีเนาะ แต่ว่าก็ได้ 32 สำหรับมหาเฮง งวดนี้พี่น้อง ได้อีกแล้ว เลขกุญแจ
ใส่กุญแจ
987 ครับเนาะ 987 เลขออก 687 ครับ สุดยอดพี่น้องเนาะ เอากดติดตามกดรอไว้เด้อพี่น้องเด้อ กดรอไว้ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ หรือว่าผู้ใดตกหล่น อาจารย์ท่านใดตกหล่นก็ขอโทษขออภัยหลายเนาะ ก็เบิ่งกัน กำลังเบิ่งกันดู กำลังหา ก็ประมาณนี้พี่น้อง พระธุดงค์ ริมโขงก็ให้36 39 392ให้มาต่องวดครับ เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเนาะกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจครับ เนาะมีอาจารย์ท่านไหนสำหรับแอดมินเจี๊ยบพี่น้อง93มันฟันมาเมื่อเช้านี่ก็ได้ ออก63เนาะ
ออก63
ออก63ออก6 3 63 36มันจังอยู่บ่
ลงแต้มเดียวลงแต้มเดียวนี่7
นะ
78 79นะ
อันนี้ออกตัวกลับเนาะของแอดมินเจี๊ยบเพิ่นฝันไว้สิว่าเขามาให้ผู้เด้
เขาซาดมาให้
โอ้
93ตัวเดียว ออก63 36
พี่น้อง เนาะ ถือว่าสุดยอดครับ เนาะ ทั้ง63 93เนาะกลับหัวไว้พี่น้องแต่การเลขกุญแจ เนาะ6 9 6 8 7ตาเลขกุญแจ987เนี่ยโอ้ยพี่น้องบอกแล้วรถคันนี้ได้นำโชคเหลือหยังบาทเนี่ยพี่น้อง
987 ไปเลยต่องวดได้เลยนี่
เหลือหยังบาทเนี่ยออกเต็มๆเลยนี่
096 ไง แล้วป้ายทะเบียนที่ยังไม่มา
ฮะ ฮะ
ป้ายทะเบียน
ที่
ไปเลยต่องวดเลย
ฮะ ปล่อยเลยบ่
096 ไว้เลยแล้วในคลิปนี้รถ
โอ้ย
ผู้ใดเห็นถึงสิมีโชค
มันสิบ่ดังก่อนบ่
โอ้
เอาเขียนสั่นเอาพี่น้อง
ไปเลยแล้วเพราะว่ารถคันนี้ให้โชคก็ไปเลยแหละ
แต่มันออกคักออกแน่ ออกตลอดพี่น้อง วางหันกับ987ครับเลขออก3ตัว687โอ
เอาต่อเลยมหาเฮงนี่
้ ยพี่น้อง เอาพี่น้องเหลืออย่างเนี้ยพี่น้องรถคันนี้แห้งมาตลอดทั้งหมายเลขเครื่องทั้งหมายเลขคัสซี่ทั้งหมายเลขกุญแจ ออกหมดตัวอันแล้วพี่น้อง เนาะ ถือว่าเพิ่นให้โชคคักอยู่รถคันนี้เนาะเดี๋ยวนี้เป็นป้ายขาวแล้วพี่น้องเป็นป้ายขาวแล้ว เนาะฟ้าวไปหาเลย เนาะสงกรานต์นี่พี่น้องฟ้าวไปหาเลย
เพราะว่าแต่ไงก็ต้องมาป้ายทะเบียนนี่
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
มั่นใจ
แอดมินเพิ่นก็ให้93คักๆเนาะแต่ว่าออก36พี่น้องออกตัวกลับ
ให้ครับ
เนาะ โอ้เพิ่นว่าสั่งปล่อยต่อเลยว่าซั่นเด้อบ่
นี่ไปเลย
ต้องรอ ฮะ นวลเลยแม่นบ่ ป้าดที่สิโพดโพแท้บาดนี่ฮะ
โอ้โหเลย
ที่สิโพดโพแท้ เนาะพี่น้อง สิหาท่านบ่ล่ะลอตเตอรี่ เลขสิบ่ดังก่อนซะบ่ ฮะ
นี่แหละพี่น้อง
ปาโทปาโทปาโท
เอา
เอาสำหรับ ปู
ธุดงค์เมืองลาวเหรอ
ธุดงค์ไปเมืองลาวไปแล้วพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ต้องติดต่อกลับขึ้นมาล่ะเนาะ ก่อนจะไปเมื่อนั้นแอดมินเดินทางไป เพิ่นกำลังเดินทางพอดีเนาะ เพิ่นว่าไปบอกโยมพ่อไว้แล้ว มื้อนั้นนำหากันมานึ่งทึ่งเถือด ให้ 678 ว่าซั่นเนาะ เลขออก 687 พี่น้อง รอกดติดตามไว้สำหรับแม่น้อย เฮาต้องไปเอานำแม่น้อยเท่านั้นเนาะ เพิ่นมีหยังเพิ่นจะโทรมาหาแม่ ไปไกลไปได้เพิ่นก็มีโทรศัพท์อยู่พี่น้อง เพิ่นจะโทรมา บ่รู้ว่าจะข้ามลาวไปตอนนี้เนาะ เอา ปล่อยต่อเลยสำหรับมหาเฮงครับผมเนาะ ก็ออกได้ออกดีแต่สามงวดสี่งวดติดติดโพดโพดแท้พี่น้อง ไปหาไว้เลยพี่น้องเด้อ
ไปหาไว้ก่อนจะดัง
ไปหาไว้ก่อนเลย
ไม่ต้องเก็บตัว
บ่ต้องลีลาครับผมเนาะ จัดเลยเนาะ 50 50 90 60 แต่ขั้นติดศูนย์พี่น้องเนาะ ถ้าอยากได้สามตัวนี่ เอาเลย เห็นว่าออกตรงๆเลย
มันจะออกตรงส่วนมาก
ออกตรงเลย 78 บาท
77 77 ก็ตรง
77
เพียงแต่ว่าจะสลับหลักหรือเปล่าแค่นั้น
77 ก็ตรง
94 นี่สลับอยู่
49
87 นี่ก็ 78 ใช่ไหม หรือตรง
ไม่ 987 เลยนะ
ตรง อันนี้ตรง
เลขกุญแจ 987 แต่ว่าเลขออก 687 แม่นบ่ เอาวันนี้
96 ป้ายทะเบียน
ปล่อยเลยพี่น้องเนาะ เลขว่าคันนี้มันออกได้ออกดีเลยพี่น้องเด้อ เนาะ เอา สำหรับคลิปนี้โชคหมานเจอกันเนาะ EP ต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ ฟ้าวไปหาไว้พี่น้อง จองลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลยเนาะ หลับตาจองไว้ก่อนเลย เพราะว่าอาจจะลืม
ค่ะ
เนาะพี่น้อง สวัสดีครับ
987 นั่นแหละที่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับ